กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านวันนี้ในเกมจะมีชื่อว่า Anime Guardian โอ้ Guardian วันนี้ผมเราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Rush Emperor Limited ด้วยเนาะเป็นตัวบอร์ดซีซั่น5ครับผมก็ซีซั่นนี้แหละเนาะก็ปิดไปที่เรียบร้อยแล้ว เอาละอย่าลืมกดไลค์กดติดตามถ้ากูคลามอีกรอบไม่ได้นะ เชี่ยโคตรตึงอันดับ 3 โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายเลยบักโปสซุปกู เอาล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยไปจุมั่ว เอาล่ะนะเราจะกด Super Fast Wave แล้วกดมา เริ่มอย่างรวดเร็วเนาะโอเค วางตัวตามไปก่อนครับเพราะอย่างแรกขอฟาร์มตังแป๊บหนึ่งเนาะฟาร์มตังแป๊บหนึ่ง มา เรามาวางบักรูลุสกว่ารูลุสครับผมเวล100 และเป็นเอ็กโซเดียเนาะวางไปใช้ตังค์6,000เนาะ จะเป็นตัว buff ครับผม ซึ่งเป็นตัว buff ที่น่าจะมีประโยชน์น่าดูเลยทีเดียวเนาะ เอาละมาอัพต่อไปเลยแล้วกันเนาะตังค์น่าจะเยอะพออัพต่อไปแล้ว <coughs> เอาละนะมาอัปเกรดขั้นต่อไปผมใช้เงิน 6,000 นะผม damage เพิ่มเป็น 10% cooldown 1%เท่าเดิม แล้วก็ระยะเท่าเดิม เท่าเดิมหมดเลย เออ ดีจริง ๆ เลยเชียว อ่ะ ดูจากทรงแล้วน่าจะเพิ่มจริงๆเนาะ ต่อไปผมขั้นที่ 2 ผม damage เพิ่มเป็น 15%ที่เหลือ เท่าเดิมใช้เงิน 12,000 นะผมกดไป โอ้ มันน่าจะดีแหละ กูเชื่อมั่น ต่อไปผม ขั้นที่ 3 ผมใช้เงิน 18,000นะผม กดไป 20% ที่เหลือแม่งก็เท่าเดิม เศร้าจัง เอาล่ะเพื่อให้เห็นภาพผมขออัพทรงตันเลยแล้วกันเนาะ เออ ง่ายดี ต่อไปผม อัพเป็น 25 เนาะ 25%อัพเกรดขั้นที่ 4 ใช้เงิน 24,000 กดไป ที่เหลือเหมือนเดิมทุกอย่าง ทำไมคอมกูเสียงดังขึ้นอ่ะ กูตกใจอะนะ <laughs> ไหนไหนดูทรงซิทรง damage ก็เหมือนจะแรงขึ้นนิดนึง แล้วก็ขั้นสุดท้ายผม damage เพิ่มเป็น 30%ที่เหลือเหมือนเดิมเนาะ cooldown 1%แล้วก็ ระยะ
Press enter to enable the narrator.
โอ้เสียงเลย เชี่ยตกใจหมดเลยอะระ30% damage เพิ่ม 30%โอเค กดไป จึ๊ก เรียบร้อยแล้ว passive ผมขอดู passive หน่อย buff คูณ 4 summon heal ก็คือตัวที่ heal เป็นสาย heal เนี่ยเฮ้อไม่ใช่สาย heal สาย summon คือจะเลือดเพิ่มขึ้น 4 เท่าเนาะไหนดูซิดีนะเอาทรงมาวู้เลือดค่อนข้างเยอะเดียวถ้าไหนไหนขอดูตัวนั่นหน่อย เดินมาแล้วปุ๊บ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  ดำเลือด9ล้านเลยเหรอเอาละแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ถ้าเรามา buff กับ โรบินโอ้โรบินเจิง damage มันเพิ่มไหมไม่เพิ่มนะเอ้ยเพิ่มเป็น11ล้าน ไอดอลอีกอะ12ล้าน <laughs> กีฟีดมาแล้ว เอาวางไว้ตรงไหนดีกีฟีดตัวฟาร์มเงินกูอยู่ไหนนี่นี่นี่ใกล้ ขอขายตรงไอตัวลูลูชก่อนลูลูชไว้ตรงนี้ก่อนไอ้เหี้ย buff damage of all area unit on the map 100%เอาละทรงกูทำไมมัน damage มันลดลงอะ โรบินเช็คลืมไอดอลเหรอ เออลืมไอดอล เออทำไม damage มันยังเท่าเดิม <laughs> ไอ้โยกูลืมอะไรอีก โรบินเช็ค ไอ้นี่เช็ค เมื่อกี้มึง4ล้านนี่เพื่อน เมื่อกี้มึง4ล้านไม่ใช่เหรอสลอ ทำไม damage มึงลดหวบขนาดเนี้ย กูงงนะฮะ ส่วนเลือดตรงนี้17ล้าน เอ๊ะ เอโย กู buff ผิดเหรอ <laughs> เอ้ย buff ผิดเหรอ All area unit on the map เออ damage กลับมาเท่าเดิมแล้วดีมาก เอาล่ะก็เป็นตัว buff ที่ค่อนข้างโอเคเหมาะสำหรับสาย summon นะก็สำหรับใครที่อยากได้ครับผม หาไม่ได้แล้ว1ใน100อ่ะ1ใน100ไม่ต้องพูดถูก1ใน30สู้ๆกันนะ ถ้ามีใครขายก็ ระวังโดน mod จับได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จูมัว.